You and my friends.
สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ FCK ROCKER นะกับเกม Run 3 นะฮะ เป็นเกมเว็บนะฮะ อยู่ใน Y8 นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิป นะฮะ อันนี้ก็เป็นด่านที่ผมเล่นนะฮะ นี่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 เป็นไงโอ้โห นะครับ เราจะมาเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมง่ายๆเป็นเกมง่ายๆครับ ให้เรากดกระโดดนะครับ โดยใช้ปุ่ม WASD หรือลูกศรก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่กระโดดอย่าลงหลุมนะ เพราะคุณลงหลุมนะคุณจะเดสมอลล่านะหรือเดสมอลลี่นั่นแหละนะครับ ปึ๊บนี่ครับปีนป่ายได้แบบอิสระนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวถึงด่านสัก20แล้วผมค่อยตัด part ละกันนะครับ นี่นี่ เกมนี้ให้แนวที่ผมชอบหรือเปล่าชอบตรงไหนชอบตรงที่มันเป็นแนวนินจาเนี่ยแหละครับเพราะว่าดูดิเนี่ยมันกระโดดเนี่ยบินแตะ ไม่น่าเล่นเลยนะครับส่วนในแผ่นสีน้ำตาลนี้ไม่ใช่แผ่นอะไรเลยนะฮะ มันเป็นแผ่นอย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละครับ ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีที่บ้านช่วงนี้แม่งเปิดที่อะไรกันไม่รู้นะเสียงดังมากนะฮะ ก็ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็เราห่างหายไปนานไงเราเลยอยาก cast เกมบ้างไม่ให้ channel มันเงียบอะนะ เหมือนตอนที่ แคมป์ซิสโอ8แม่งเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้นะนี่พูดเดี๋ยวขึ้นอีนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวครับง่ายๆครับไปง่ายๆครับ ดูเหมือนจะยากนะครับ แต่จริงๆแม่งโคตรมหาง่ายเลยนะครับ ขอแค่คุณมี step ในการกระโดด นี่กระตุกไม่ใช่เลยนะครับ แน่นอนนะผมเปิดคอมนานแล้วนะครับ มันก็ต้องมีกระตุกบ้างนะครับ โอ้โหเฮ้ยช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบแล้วนะฮะก็ต้อง อ่านหนังสือกันด้วยนะก็ผมอีก3สัปดาห์กว่าจะสอบก็ประมาณ20 20 20 21 22 23 24เดือนกุมภาเนี่ยครับผมก็สอบไปประมาณ3สัปดาห์นะ ถ้าช่วงปิดเทอมพอดีผมก็คงจะ อัดได้เยอะขึ้นนะ อาจจะมีแขกรับเชิญมาอัดด้วยนะฮะส่วนในเกมที่อัดกับคุณมินนะฮะไว้ก่อนนะเพราะจริงๆนี่ก็จะอัดต่อแหละแต่คุณมินไม่อยู่นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เพิ่งหายจากการเป็นหวัดนะครับ โอ้ย มีบางเนี่ยเสียงดังไปไหนนะครับ นี่ นี่นี่นี่ เฟี้ยวเงาะกระท้อเจียวเป็ดใช่ไหมครับ นี่นี่ นี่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 อย่า เอ้ย นะจริงๆผมก็เล่นไปไกลแล้วล่ะนะเมื่อกี้ให้ดูด่านแล้วเนี่ยด่านนี้ครับดูเหมือนจะง่ายนะจริงๆแม่งยากนะครับเนี่ยถ้าเหยียบตรงเนี้ยคุณจบแล้วครับ เนี่ยมันจบแล้วครับ มันจบแล้วเพชร ซึ่งผ่านแบบไม่เหยียบก็ได้นะครับเพราะผมผ่านแล้วนะครับ ระดับเทพเท่านั้นนะแล้วคนหน้าตาดีเท่านั้นนะที่จะทำได้นะครับ ปึ๊บเนี่ยครับไปได้แบบไม่ต้องเหยียบก็ได้ครับหรือจะเหยียบได้ครับถ้าคุณเก่งพอนะครับ ก็ผมกลางไง เฮ้ยนี่ครับแผ่นนี้ลืมบอกนะครับสรรพคุณของมันไม่ได้มีแค่เหยียบแล้วหล่นนะครับคือเราสามารถเหยียบแล้วพอมันกำลังจะกระจายออกไปในอวกาศนะครับเรายังสามารถเหยียบได้อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแบบเป็นอันยาวเยอะๆนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เนี่ยเรายังเดินได้อยู่ครับเนี่ยดูเนี่ยเรายังเดินได้อยู่นะครับแต่ให้เรารีบกระโดดขึ้นนะฮะเพราะมันทำมาเพื่อให้เรารีบกระโดดขึ้นก่อนที่มันจะหายไปหมดนะครับไม่งั้นคุณก็จะตกไปในอวกาศนะครับ black hole นะครับ black hole รู้จักนะฮะ เฮ้ยคือรีบกระโดดเอื้อตก นะถึงกระตกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มันก็ต้องมีบ้างนะ แต่ไม่เกิน5 ครั้งหรอก นะครับเฮ้ยเมาส์บังป่าวะเฮ้ยลืมกระโดด แต่ก็ยังรอดนะครับ นี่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 เฮ้ยไม่รอดเฮ้ยรอดเฉยเลยเว้ย เย้ปาฏิหาริย์มีจริงครับ นะครับ ก็อาการเซ็งๆเล็กน้อยนะครับ อึบ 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 อึบเสียงแสกเสียงแสกนี่ผมนี่มันแบบอยู่ใกล้มากเลยนะ เสียงที่เขาเสียงแทรกนี่ถ้ามันดังหรือกบเสียงผมไม่ต้องขออภัยจริงๆแบบอยากทำให้ channel เงียบจริงอะแล้วแม่งก็เปิดเกือบทั้งวันแล้วเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่แม่งจะปิดเนี่ยกูจะ cast เกมเนี่ย ก็แม่งอัดๆไปเลยนะครับกลัวอะไรครับ ฮึบนี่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  นี่นี่ นี่ตรงนี้ดูเหมือนจะยากนะครับจริงๆโคตรง่ายเลยนะครับขอให้คุณมี step ในการกระโดดอย่างผมนะฮะ นี่นี่ ส่วนตรงนี้ดูเหมือนจะยากครับจริงๆแม่งโคตรง่ายเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้เกือบตกแล้ว ขอให้คุณทำตามผมคุณก็ชนะครับ นี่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 ไม่ตรงนี้เป็นจุดที่ผมโคตรชอบเลยนะครับแต่แม่งโคตรแหลกเหมือนกันครับ นี่นี่นี่ step มันต้องมี step ในการกระโดด เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยทำไมตรงนี้มัน มันต้องมี step ในการกระโดดครับนี่ต้องอย่างนี้ ปึ๊บนี่นี่นี่ นี่นี่ ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะยากนะจริงๆมันก็ยากครับ เนี่ยมันยากตรงเนี้ย มันจะมีหลุมขาดด้วยครับแหละ เฮ้ย อย่าให้กูเปลี่ยนตัวนะสัตว์ นะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดว่าจะจบตอนไหนนะครับ ก็เล่นแบบเพลินๆอ่ะ นี่ต้อง step ในการกระโดดแบบนี้ อันนี้ก็เอาเท้าชาลิจ้าเดินไต่กำแพงนี่นี่นี่ นี่ผมว่าเดินเดี๋ยวไม่ได้เอ้ยทำไมมันแหลกงี้เนี่ย นะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ40กว่านะครับ frame rate เพิ่มเยอะมาก เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แหละ ต้องมี step ในการเดินอย่างนี้ เราต้องมี step ในการปีนป่ายอย่างนี้ คนเทพเท่านั้นที่จะทำได้ เอ๊ะ นี่ นี่ ถ้าตอนนี้ผมตายด่านนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ เริ่มดูด่านอะไรด่านที่เท่าไหร่แล้ววะ เกมนี้ก็เล่นเพลินอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะน่าจะมีภาค1กับภาค2นะผมชื่อเกมว่ารัน3นะครับซึ่งถ้าใครรู้ก็อย่าลืมส่งเว็บไปเล่นบ้างนะครับผมก็อยากเล่นนะครับ ฮึบนี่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  อุ้ยหลุมเยอะจัง นะตกหลุมอะไรก็ได้ครับแต่อย่าตกหลุมรักนะครับ เพราะว่า ความรักทำให้คนตาบอดนะครับนี่คิดได้ไงอ่ะ23แล้ววะเป็นว่าแถมด่านนี้ให้ละกันนะครับแต่เป็นการตัดจบ part นะครับก็ลืมดูด่าเลยแม่ง20แต่เมื่อไหร่วะนะครับ จริงๆมันเล่นเพลินมากเลยนะวันเดียวผมเล่นได้ถึง51อ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยเอ้ยเกือบตรงนี้ดูเหมือนจะยากนะครับแต่แม่งก็ยากครับ เพราะว่าแม่งยากจริงครับ โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นเพลินมากอ่ะนะครับเอา25เลยกันนะครับ25ยี่หานะฮะยี่หานะ นี่มันต้อง step ในการกระโดด อึ๊บ ไม่ ผมว่าผมไม่เดินในแผ่นละผมเดินดีกว่า แต่มันก็ต้องมีเดินไอแผ่นบ้างเฮ้ยแม่งแหลกจนกูตกไง เสียงอะไรวะดังตึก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  นี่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  นี่อย่ามาดูถูก FCK ROCKER นะเว้ย นี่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 โถกูบอกว่าอย่าดูถูกนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็ยังไม่จบครับต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับ นะคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะกูบอกไปแล้วนะครับ ก็ นี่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 เดินได้เดินได้ นะไม่เทพทำไม่ได้นะเนี่ยก็คลิปนี้นะฮะก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ